มันเป็นของเล่นที่ฮิตมากนะรู้ป่ะ squishy แล้วเขาก็มาเอามา เออใช่ใช่ squishy เขาไปซื้อสำเพ็งแล้วก็แบบเอามารีวิวว่าแบบว่าเฮ้ยเป็น squishy รูปอะไรรูปอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นน่ะแล้วเขาก็เอามานั่นน่ะเออใช่มันก็จะมีทั้งถูกทั้งแพงไงเออประมาณนั้นน่ะเนี่ยกำลังฮิตเลยอ่ะที่แบบช่วงหนึ่งที่ใช่ใช่ที่พี่บอกพี่ถามบอกว่าอยากจับฉลากจะเอารางวัลอะไรเด็กก็จะบอกเอา squishy ใช่ปะ เออเดี๋ยวเผื่อปีใหม่เนาะมีโอกาสเนาะได้มาเล่นกันเนาะ เอออ้าว เรามาดูการเรียงประโยคคำถามบ้าง การเรียงประโยคคำถาม อ้าวจูน บิวตี้ และลูกแก้ว ไหนลองนึกประโยคคำถามที่แบบว่าถามก่อนบ่อยๆให้พี่ฟังสิ ประโยคคำถามอะอะไรก็ได้อะอะไรก็ได้ที่เป็นประโยคคำถามอะ อยากถามอะไร เร็วเร็ว How are you นี่เป็นประโยคคำถาม How are you ใช่ไหมได้ ก็ได้ How are you ก็ได้ อ้าว แล้วถ้าเกิดถามว่า มีคนอื่นเสนอแบบอื่นอีกไหม อ่ะมีอะไรอีก What อะไรอีก What คุณชอบอะไร เอางี้ คุณชอบอะไร What do you like เออเนี่ยประโยคคำถามอะ สมมุติว่าเขาให้เรียงใช่ป่ะ หนูจำไว้เลย ประโยคคำถามส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ คืออะไร คืออะไรลูก ต้องมี question word แล้วอะไรคะ และพวกนี้เรียกว่าอะไร ขอบคุณค่ะว่าประโยคคำถามต้องมีเครื่องหมายคำถามปรบมือเพื่อนหน่อยค่ะลูก เป็นคำตอบที่ มันเป็นประโยชน์ที่มีคำตอบแบบว่ามีประโยชน์ต่อสังคมมากเลยนะคะ ประโยคคำถามต้องมีเครื่องหมายคำถามนะ พี่ไม่รู้เลย เพื่อนๆตรงนี้นั่งงงมากว่า เอ้ยมันมีเครื่องหมายคำถามด้วยนะอ้าวพี่พูดถึงการเรียงอย่างแรก question word อย่างที่สองคืออะไรคะ คือมันต้องมี verb ช่วย เห็นปะ verb to be is am are หรือ verb ช่วยสังเกตปะ มันจะมาเป็นเขาเรียกว่าเป็น pattern ลักษณะแบบนี้ What do you like อย่างเงี้ยเห็นปะแล้วก็ประธานกริยา โอเคไหมคะ เคลียร์ไหมคะ เคลียร์ไหมคะ นี่คือการเรียงประโยคคำถามนะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมคะ อ่ะ สมมุติพี่ถามบอกว่า คุณไปที่ไหนเมื่อวานนี้ อ้าวเร็ว คุณไปที่ไหนเมื่อวานนี้ Where อะไร ก็ตั้งมาสิ เห็นปะที่ไหนก็ where มาก่อนแล้วอะไรคะ จาก do ก็ต้องเป็น did ใช่ป่ะ น้องไนซ์ได้ไหมลูก Where did you ใช้ do does did แล้ว verb หลักเปลี่ยนกลับเข้าช่องที่ 1 เป็น where did you go แล้วก็ yesterday อันนี้คือเราให้ดูในตำแหน่งของการเรียงนะว่ามันจะออกมาประมาณนี้นะคะ โอเคไหม Where did you go yesterday? โอเคไหมคะ ตำแหน่งของการเรียงจะออกมาประมาณนี้ พี่ไม่แน่ใจมันตกเฟรมหรือเปล่า ฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะเถิบไปลงไปข้างล่างนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือ Where did you go yesterday? อ้าว ได้ไหม Where did you go yesterday? ต่อมานะคะ นี่คือประโยคคำถามลูก อย่าลืมนะคะ เพื่อนบอกแล้วนะคะ ประโยคคำถามต้องใส่ question mark นะคะได้ไหมคะ นี่คือการเรียงประโยคคำถามง่ายๆ อันนี้คือพี่โฟกัสที่การเรียงนะ แต่พี่ยังไม่ได้สอนวิธีการที่เราจะสร้างประโยคคำถามแบบเต็มๆ แต่ว่าให้ดูก่อนว่า เฮ้ย มันตำแหน่งของมันคืออะไร 1 question word 2 มี verb ช่วยนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ส่วนที่เหลือคือประธานกริยา โอเคป่ะ แต่ทีนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพี่ลบอันนี้นะคะ นี่คือคำถามนะคะ แต่อีกแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งเราพูดบอกว่า ฉันอยากรู้ว่าคุณชอบอะไร จำได้ไหมฉันอยากรู้ว่าคุณชอบอะไร อ่ะ ขอคำว่าฉันอยากรู้ว่าหน่อย I want to know คุณชอบอะไร อะไรนะ อ่ะ I want to know what you like ได้ไหม What do you like? อ่ะ มีบางคนบอกว่า What do you like? นี่ตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรเนี่ย อ่ะ เครื่องหมายต้องเป็นอะไรเนี่ย อ่ะ เอายังไง question mark อ่ะ ใครว่า full stop ยกมือ ใครว่า question mark ยกมือ เป็น question mark อ่ะ พี่พูดว่าอะไร ฉันอยากรู้ว่าคุณชอบอะไร ประโยคนี้นี่คือเป็นประโยคคำถามหรือประโยคบอกเล่า ฉันอยากรู้ว่าคุณชอบอะไร คนอื่นว่าไงคะ ฉันอยากรู้ว่าคุณชอบอะไร เป็นประโยคยังไงคะ เป็นประโยคบอกเล่าตัวเอง พี่ไม่ได้ถามว่าคุณชอบอะไร แต่พี่บอกว่าฉันอยากรู้ เข้าใจเจตนาปะฉันอยากรู้ว่าคุณชอบอะไร ได้ปะฉันอยากรู้ว่าคุณชอบอะไร เอาใครงงบ้าง ฉันอยากรู้ว่าคุณชอบอะไร เป็นประโยคบอกเล่า เอาใครงงตรงนี้ยกมือ ฉันสงสัยว่าฉันอยากรู้ว่า ฉันไม่รู้ว่าอย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ มันจะไม่ใช่ประโยคคำถาม เพราะมันมี มันมีตรง ฉันอยากรู้ ฉันสงสัย ฉันไม่แน่ใจ ฉันไม่รู้ว่า เข้าใจไหมคะ เคลียร์นะ เคลียร์นะ ตรงเนี้ยมันจะไม่ใช่ประโยคคำถามดังนั้นมันจบด้วย full stop จำเลยมันต้องจบด้วย full stop แล้วไงต่อ ความสำคัญของเรื่องนี้คือยังไง I want to know what do you like ได้ไหม ถ้าเราใช้ what do you like นี่เป็นประโยคคำอะไรคะ นี่เรียกว่าเป็นประโยคคำถามลูก แต่ตรงนี้ถามว่ามันใช่ประโยคคำถามไหมคะ ไม่ใช่ ฉะนั้นต้องเหลือแค่ what อะไรนะ what you like จบ เข้าใจปะ what you like เคลียร์ไหม
ก็มี full stop ตรงนั้นเหรอ
full stop ตรงไหนคะ ไม่มีค่ะ นี่พี่จุดไอ้มันเป็นจุดที่ค้างมาจากเมื่อกี้ I want to know what you like นี่คือประโยคที่หนึ่งต่อมา พี่ขอประโยคที่สองค่ะ ฉันอยากรู้ว่าเขาไปที่ไหนเมื่อวานนี้ อ่ะ เร็ว ฉันอยากรู้ว่าเขาไปที่ไหนเมื่อวานนี้
Where he went.
Where เลยนะคะ
I want to know where he went yesterday.
Where you
Where
went
yesterday.
yesterday เพื่อนๆทันป่ะ เราจะมาไล่รายตัวกันดีกว่า จริงๆ เราควรจับฉลากหาผู้โชคดีที่จะมาตอบนะ ได้ไหม อ้าว อ่ะ เมื่อกี้เพื่อนตอบไปแล้ว พี่ไม่แน่ใจข้างหลังฟังทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฉันอยากรู้ว่าเขาไปที่ไหนเมื่อวานนี้สี่คนหลัง สี่คนหลัง อ่ะ ใครก็ได้เป็นตัวแทนตอบมาสี่คนหลัง เร็ว อ่ะใบ้ให้ใบ้ให้ ที่ไหนภาษาอังกฤษว่า where <laughs> ใบ้เยอะมากเลยอ่ะ ใบ้เยอะสุดๆเลยอ่ะ แล้วฉันอยากรู้ว่าเขาไปที่ไหนเมื่อวานนี้ นี่พูดไปพูดมาเดี๋ยวพี่เปลี่ยนโจทย์ไปเรื่อยเลยเนี่ยเขาไปที่ไหนเมื่อวานนี้ อ่ะใบ้แล้วไง where ที่ไหน อ่ะเขาผู้ชายเขาผู้ชาย เขาไปที่ไหนเมื่อวานนี้ เขาภาษาอังกฤษว่า he พี่ใบ้ให้ เขาผู้ชาย he อ่ะ where did he go yesterday ใช่ไหม
Nah.
ใช่ไม่ใช่ แล้วเครื่องหมายเป็นอะไรคะ จุด ใช่ไม่ใช่
Nah.
ไม่ใช่ เพราะอะไร พี่บอกแล้วว่า นี่ใช่ประโยคคำถามหรือเปล่า ไม่ใช่ หนูเลียนแบบข้างบนสิคะตัวเอง เข้าใจไหมมันต้องคิดก่อนว่า เฮ้ย ตรงนี้เราเป็นประโยคคำถามหรือเปล่า แต่พี่กำลังบอก เฮ้ย ตรงนี้มันไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ ถ้าไม่ใช่ประโยคคำถาม เลียนแบบ pattern นี้เลย เอาใหม่นะคะ เอาใหม่อีกทีนึงนะ ถ้าเป็นคำถาม คุณชอบอะไรเราใช้ว่าไงคะ ถ้าเป็นคำถาม What do you like นี่คือประโยคคำถามใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นประโยคคำถาม I want to know what you like สังเกตนะคะ แล้วตรงนี้ประโยคคำถามไหมคะ ไม่ใช่ ฉะนั้นหนูเรียนแบบ pattern บนค่ะ Where he go เหรอคะ Where he อะไรคะ Where he went ดีมากค่ะ ก็คือพอรู้ว่าเป็นอดีตปุ๊บก็ โครงสร้าง tense ก็ต้องมาค่ะ Where he went ได้ไหมคะ ก็คือพอเป็นแบบนี้มันก็จะเป็น question word แล้วก็มี verb ช่วยไหม มี verb ช่วยไหมน้องไนซ์มีไหม น้องกระเตนน้องเจมมีไหม ไม่มี โอเคไหมคะ ฟังนะคะ ถ้าเป็นคำถาม มันจะมี question word แล้วก็ตามด้วย ตัวช่วย ถ้าเป็นคำถาม ถ้าเป็นคำถามไปเลยจำง่ายๆ วิธีการนะ การคิดประโยคพวกนี้ ต้องยึดตัวอย่าง คำถามคือ what do you like นี่คือคำถามนะ คุณชอบอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่คำถาม มันจะกลายเป็น what you like ฟังทันเปล่า เอาใหม่นะคะ ถ้าเป็นคำถาม ทำยังไง ตำแหน่งของมันคือหนึ่ง question word แล้วก็ verb ช่วย แต่พออันนี้ไม่ใช่คำถามแล้ว verb ช่วยมีไหมคะ ไม่ต้องเลยค่ะ ก็คือเป็น question word แล้วก็ประธานกริยา คือเรียงเหมือนประโยคปกติไปเลย get ไม่ get ซึ่งสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเรียนมาก่อนจะเรียกว่า noun clause จำได้ไหม
Noun clause
เออ noun clause แต่พี่มาอธิบายให้พวกหนูฟังแบบง่ายๆ นะ มันเป็นโอเค มันเป็นความรู้ที่มันเกินระดับของเรานั่นแหละ แต่วันหนึ่งเราก็ต้องได้เจอนะคะ เรียกว่า noun clause นะ เคลียร์นะ อ่ะ ลองอีกสักคนสองคนก่อนที่จะให้พวกเราทำแบบฝึกหัด I want to know อะไรเดียคุณจะอยู่ที่ไหนอาทิตย์หน้า คุณจะอยู่ที่ไหนอาทิตย์หน้า
Where you will be next week?
เออ where you will be
Next week.
เออ next week ด้วย อ่ะ ฉันต้องลบ yesterday ออกไปด้วย where you will be โอเคนะ เนี่ยแหละ ไม่ยากเลย ง่ายมาก
แล้ว where will you be หรือ where you will be
ก็ตอบดิตอบตัวเองสิ อันนี้เป็นคำถามหรือเปล่าล่ะ ฉันอยากรู้ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอาทิตย์หน้า เป็นคำถามป่ะ
อ๋อ
เออ ไม่เป็นคำถามถูกป่ะ เพราะถ้าไม่เป็นคำถามวิธีการเรียงหนูต้องเรียงแบบนี้ เข้าใจป่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นคำถาม ถ้าไม่มี I want to know วิธีการเรียงคือยังไง ถ้าเป็นคำถามเรียงยังไงลูก ก็จะเป็นน้องอีฟเรียงยังไงลูก อันนี้ข้างหน้า โอเค ข้างหน้าเข้าใจแล้ว ขอแถวสองค่ะ ถ้าเป็นคำถามเรียงยังไงลูก เร็วคำถาม คำถามเรียนยังไงลูก สามคนอ้าวสามคนตรงนี้ได้ไหม Where อะไรคะ Where will you be โอเคปะเคลียร์ไหมอีฟงงไหม อันนี้มันเหมือนกับแบบต้องทำความเข้าใจกับสมองตัวเองนิดนึงเนาะ <laughs> โอเคไหมอีฟเข้าใจอีฟเข้าใจอยู่นะ คำถามก็คือถ้าเป็นประโยคคำถามพี่จะย้ำเป็นรอบที่ 4 นะคะ ว่าประโยคคำถามคือ ถ้าเป็นประโยคคำถามใส่ question word ต้องมี verb มาช่วยอาจจะเป็น verb to do หรือ is am are อะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเมื่อไหร่เธอไม่ได้เป็นคำถามแล้ว อันนี้คือมันไม่ได้อยู่ในลักษณะของการเป็นคำถามถูกไหมคะ มันเป็นการบอกเล่าถูกไหมคะ เราก็ทำยังไงคะลูก ใส่ question word verb ช่วยเธอต้องการไหมคะ ไม่ต้องการใส่ประโยคได้เลย ประโยคเนี่ยเห็นไหม tense turns เธอก็ผันไปเลย เข้าใจปะ tense ผันไปตามปกติเลย โอเคไหมซึ่งนั่นหมายความว่า ถ้าพี่บอกว่า I want to know เขาชอบอะไร เขาผู้ชายชอบอะไร เอาไหนน้องตวงตวงทำให้พี่สิ ฉันอยากรู้ว่าเขาผู้ชายชอบอะไร I want to know อะไรคะลูก I want to know
What he
what he like อ่ะพี่เขียนอย่างนี้ถูกไม่ถูก what he ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกเหรอคะ อ่ะช่วยดูดีๆ what he like ถูกไม่ถูก
ไม่อะ
ไม่ค่ะ เพราะอะไรคะ
ต้องมี S
like ต้องมี s อ่ะอ้าว like ต้องมี s อ่ะเพราะอะไรทำไมเพื่อนถึงตอบ อ่ะหนูไม่ต้องตอบ เดี๋ยวพี่ให้เพื่อนคนอื่นตอบทำไม like ถึงต้องเติม s
Why he เป็นประธาน
เพราะอ่ะพวกนี้ตอบได้แล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ขอประมาณนี้ ประมาณพวกน้องใหม่ก่อนอ่ะพวก senior หยุดไปก่อน senior ได้หมดแล้ว senior อ้าวน้องใหม่ น้องใหม่ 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 เอาคนที่ตัวเล็กๆอ่ะ ไม่เจาะจงเลยเนาะ ดูแบบเรียกไม่เจาะจงมากเลย อ่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็วทำไม like ต้องเติม s เพราะ
He ประธาน
he เป็นประธานเอกพจน์ แสดงว่า โอ้โห ฉันสอนมาดีมาก นี่ he เป็นประธานเอกพจน์ verb เติม s get ยัง เพราะว่ามันเป็นการผันไปตามหน้า tense ปกติเลยอะ get นะคะ ฉะนั้นเนี่ยความรู้ตอนนี้หนูทำได้ทุกข้อนะคะ ตั้งแต่ข้อ 12 จนถึงข้อ 20 ทำเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะคะ เราก็จะตรวจ ซึ่งยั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 งอู้หนูอะไรเนี่ย นี่เพิ่งกี่โมง นี่กี่โมงดูช่วยดูนาฬิกานิดนึง ฮะ เออ ยังจะไปไหน จะรีบไปไหนทำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวมี exercise เฉลยอันนึง ไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเรียนเราได้ความรู้เพิ่มเติมเราอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราอยู่ถึง6 โมงเราเก่งเลยนะ
1 ถึง 12
ค่ะ
1 ถึง 12
ทำได้ทำถ้าทำได้ทำใครที่อยากทำเพิ่ม exercise อยากมาขอเพิ่มก็ได้เดี๋ยวพี่มีถมให้อีก
เป็นต้องทำไหม
จำเป็นต้องทำไหมคำถามนี้ไม่น่าถามเลย ถามว่า คำว่าจำเป็น จำเป็นเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นต้องทำแต่ถามว่า should คือควรไหม คิดสิ
ถ้าควรทำมันก็ไม่จำเป็น
ควรทำไหมครับ ควรทำไหมคนที่ ควรไหมคะ
ควร
ควรไหมคะ
กระดาษของโลกเราควรจะทำให้กระดาษมันร้อนที่สุดเพราะฉะนั้นไม่
เราควรทำไหมคะ แบบฝึกหัดที่ว่างอยู่อะ
จะทำให้โลกร้อน
ฮะ ถามว่ามัน don't have to นะ แต่มัน should เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ฮะ ตั้งแต่เด็กที่เรียนที่นี่มานี่รวยมากเลย รวยจากอะไร ขายกระดาษ <laughs> เอออ้าวทำเองทำเองนะคะ ครับ อ้าว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะเข้าห้องน้ำใช่ไหมแป๊บหนึ่ง ทำเสร็จหรือยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
เหรอ ทุกคนที่คือมีใครยังทำไม่เสร็จบ้างน้องไนท์ทำเสร็จไหมลูก น้องไนท์ทำเสร็จไหมลูก
โหแหลกมาก
92 ถึง 20เว้นข้อ18